อายังโคเมกายโยกายของเรานี้แล พุทธังปาทัตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสมัทกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปาริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปูโลนานัปปกาลาสะอสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาด
อยู่ในสมาธิและความสงบ
มีประการต่างๆอัตถิอิมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้
พร้อมสยบทุกความเคลื่อนไหว
เกสาผมทั้งหลายนี่ผม
มีสติทุกเวลา
โลมาขนทั้งหลายนะขาเล็บทั้งหลาย
ตรองทุกลมหายใจไม่ว่าใครจะมองยังไงไม่ต้องไปสน
ทันตาฟันทั้งหลายตะโจหนังมา นั่งทำจิตให้นิ่งให้เป็นสมาธิลูก
ลองหลับตาพิจารณาลมหายใจ
จิตของเรา
ไม่ว่าทุกใดสุขใดปล่อยวาง
นั่งนิ่งๆ
โอมนะโมพุทโธทุกขังอนัตตา
นั่งนิ่งๆหนึ่งนาทีลูก หนึ่งนาทีก็พอ
ทุกสิ่งที่เห็นอยู่นะไม่ใช่ของเรา
เอาจิตของเราดูที่ปลายจมูกนี่ปลายจมูกของเราอยู่นี้
ให้ปล่อยวา
จิตของเราเอาใจของเราดูที่ลมหายใจ
งทุกครั้ง
ลมหายใจเข้า
ที่หลับตา
ก็รู้ลมหายใจออกก็รู้
นานา
นั่งนิ่งๆหนึ่งนาทีก็พอลูก
นา นา นานา
เฮ็ดมือละหนึ่งนาทีก็พอบักลาบักก้อนทอง
นา นานานา นานา
บักก้อนทองของพ่อ
นา
บักก้อนทองเก่งครับ
ให้ปล่อยวา
ไอ้ก้อนทองมันเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วครับ
ง
นั่งได้หนึ่งนาทีก็พอแล้ว
ลองหลับตาพิจารณาลมหายใจ
นั่งสงบนิ่งวันละหนึ่งนาทีเก่งแล้วครับเก่งแล้วก้อนทองของพ่อ
ไม่ว่าทุกข์ใดสุขใดปล่อยวา
ก้อนทองของพ่อมันเก่งครับ
ง โอมนะโมพุทโธทุกขังอนัตตา
มันเก่งครับ นั่งได้นานแล้วครับ ครับผม
ทุกสิ่งที่เห็นอยู่นะไม่ใช่ของเรา
นั่งได้นานแล้วครับ ครับผม
ให้ปล่อยวา
หนึ่งนาทีก็พอลูกเกินหนึ่งนาทียัง
งทุกครั้ง ที่หลับตา
ถือว่าเก่งมากๆเลยก้อนทอง
นานา
ก้อนทองมันเก่งครับ
นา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 
ก้อนทองจะตามรอยพี่จีวร
นา นา
ก้อนทองจะตามรอยพี่จีวรครับ
นา
เก่งเก่งครับ
นา
ก้อนทองครับ ครับผม
ให้ปล่อยวา
ให้เขานั่งสงบนิ่งเขาก็นั่งได้ครับ เขาก็นั่งได้ เก่งครับเก่ง ถือว่าสุดยอดเลย สุดยอดเลยของก้อนทองอายุได้สองเดือนกว่าๆสองเดือนกว่าๆ เกือบสามเดือนนั่งได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งเฮียจีวร อายุได้หนึ่งปีหนึ่งปียังนั่งไม่ได้ขนาดนี้เลย